ราศีกรกฎ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ในเดือนธันวาคมปี 2566 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกรกฎเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะมีดวงดาวที่เคลื่อนย้ายและส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกรกฎคือในวันที่ 1 ธันวาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ก็แปลว่าคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ หรือคุณจะมีความสุขเกิดขึ้นนะคะ ภายในบ้านภายในครอบครัว วันที่ 7 ธันวาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนสหัชชะจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ราศีพิจิกในภพปุตตะ ถึงแม้ว่าดวงดาวจะโคจรถอยหลังนะคะ แต่ก็ยังส่งผลดีกับคุณนะคะ หากชาวราศีกรกฎใครนะคะ ที่เคยทะเลาะกับเพื่อนกับคนใกล้ตัวในช่วงก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน และก็จะเกิดมิตรภาพที่ดีขึ้นในช่วงนี้ วันที่ 17 ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพอริ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีเรื่องต้องให้ใช้จ่ายเงินมากขึ้น วันที่ 26 ธันวาคม ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในภพปุตตะ และวันที่ 27 ธันวาคม ดาวอังคารนะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพอริ ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ 27 ธันวาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม ปี 2567 คุณจะมีดาวพุธและดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ จะส่งผลนะคะ ให้เจ้าชะตาจะมีบุญมีวาสนา มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และเมื่อโคจรในภพปุตตะก็ย่อมส่งผลดีนะคะ จะทำให้คุณมีความราบรื่น มีความสะดวกสบายเข้ามา โชคลาภเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัว แล้วก็จะเป็นจังหวะที่ดี ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิต มาดูในด้านการงานกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมไปจนถึงวันที่ 27 ธันวาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ จะยังโคจรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าดวงการงานของคุณนะคะ จะมั่นคงเข้มแข็ง หลายคนนะคะมีโอกาสจะได้เติบโตในงานที่ทำ หรือว่าจะหยิบจับทำอะไรก็เป็นผลสำเร็จนะคะ ก่อให้เกิดรายได้เข้ามา ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจก็มีเกณฑ์จะได้ขยายสาขา บางคนจะได้เริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆ โดยภาพรวมแล้วนะคะ การงานของชาวราศีกรกฎก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ไปตลอดทั้งเดือนธันวาคมนี้เลย มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะยังโคจรอยู่ในภพปุตตะ ตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ ถึงวันที่ 17 ธันวาคม ก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกส่วนของรายได้ลาภผลนะคะ ก็จะยังมีเข้ามาอยู่ และก็คุณก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย แต่พอหลังวันที่ 17 ธันวาคมไปแล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็จะโคจรเข้าสู่ภพอริ ก็จะเป็นช่วงที่อาจจะมีรายจ่ายเข้ามามาก ก็จะส่งผลนะคะทำให้การเงินของคุณอาจจะต้องติดขัดอยู่บ้าง แต่ยังไงก็ตามนะคะ คุณก็ยังมีความโชคดีนะคะเข้ามา เพราะว่าคุณยังมีดาวพระเกตุนะคะ โคจรอยู่ในภพลาภะ และคุณเองก็ยังมีดาวพุธดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพปุตตะ ก็ส่งผลนะคะให้ชาวราศีกรกฎจะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเข้ามา หลายคนมีโอกาสจะได้ลาภผลจากแดนไกล หรืออาจจะมีโชคดีจากช่องทางออนไลน์ก็ได้ บางคนก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่จากครอบครัว และบางคนก็จะได้รับเงินรับโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันกันด้วยนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักนะคะ โคจรอยู่ในราศีตุลนะคะ ในภพพันธุ ก็จะทำให้ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะไปโฟกัสกับเรื่องของครอบครัวมากกว่า คนโสดนะคะก็มีความสุขกับการได้อยู่บ้าน ส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้แฟนอาจจะพึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ และบางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณก็ได้ แต่พอหลังวันที่ 26 ธันวาคมเป็นต้นไป ก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น จะได้เคลียร์ปัญหากัน และกลับมาดูแลเอาใจใส่กันดีเหมือนเดิมนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟัง ยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ